Hey, yeah. Yeah. กูทำมึงหลอนสัตว์กูไม่ชอบมึงหอนจัดแผนมึงเล่นมึงหมากัดกูเห็นมึงน่าจะเหลี่ยมได้พยายามเหมือนสัตว์พวกกูยืนยันตลอดอยู่ไปชิบอกอยากจะกอด yeah อยู่บอกคนเดิมจะถอด yeah.
กูขอบอกตรงๆ ว่ากูเล็งเป้าล่าผมแบบคมๆแรงกูไม่ติดลมบนพวกกูอยู่แรงแกลนไม่มีคนลงใครที่ขวางทางกูผมจะลงมนเด็ก เอ็ม หกสิบ ให้พวกกูถือยืนกันในจุดสูงเจาะไอวอลจนมึงต้องอุดหูจากนั้นมึงก็เลยเปิดไมค์แล้วบอกทำไม skill เป็นพี่นี่สุดหรูมีแต่ควายควายเข้ามาท้าทายเหมือนมึงเก่งตายกูเลยอยากจะขำในหัวหน้านายที่มันกล้าตายขอเชิญลงมาเจอกันในเกาะสวรรค์มามาพี่มีแต่ เอ เค ปืนฉีดน้ำไม่มียาชาบอกกับพวกนายทั้งหลายไม่มีราคากูจะยิงหัวมึงแตก headshot แบบว่าฮากูคือ เอ็ม เอ็น เจ เข้ามา run วงการก่อนที่พวกมึงนั้นมันจะพากันปลิวหมวกกูหนามันยังทนทานท้าพวกกระจอก one shot one kill หนึ่งหนึ่งหรือว่าลุมพี่ก็ได้หมดถือว่าต่อให้มึงก่อนมึงจะได้จบหรือมึงถึงศักดิ์ศรีที่จะได้ตบงาน เอ็ม เอ็น เจ คนนี้แหละที่ได้ศพแต่ว่ามันจะไม่จบเพราะมึงเจ็บแน่ซองควงที่กูถือยิงมึงและก็เด็กแม่นัดเดียวมึงจะไม่เจ็บแย่มันจะมีแต่หัวใจของมึงที่มันเจ็บแน่หลายคนที่กูเข้าไปเกียนเป็นคอนเทนต์อยากชนะพี่เองก็ต้องลองเค้นมีแค่ skill กับปืนลูกซองในมาข่มขวัญพวกกระจอกที่เอาแต่คอมเมนต์
จะเอามึงให้แพ้แพ้เพราะพวกกูมาเป็นแก๊งแก๊งเงินเติมเกมอยู่ในแบงค์แบงค์แบงค์มึงจะเอากี่แสนถ้ามึงคิดที่จะล้างแค้นกูจะทำมึงให้แซ่แซ่ กูถ้าอยากใช้แสงมาใช้แสง skill มึงก็ต้องแรงกูจะเอามึงให้แพ้แพ้เพราะพวกกูมาเป็นแก๊งแก๊งเงินเติมเกมอยู่ในแบงค์แบงค์แบงค์มึงจะเอากี่แสนถ้ามึงคิดที่จะล้างแค้นกูจะทำมึงให้แซ่แซ่เดินตามกูถ้าอยากใช้แสงมาใช้แสง skill มึงก็ต้องแรง
กูหยิบ Desert ขึ้นมายืนแอคพร้อม pickaxe ลากหัวมึงไปคมคมมึงยิงก่อกูแตกมึงไม่ต้องแอคแอคตั้ง ice wall แป๊บมึงไม่ต้องงงให้มึงยิงมาที่หัวไม่ใช่ยิงลม skill มาอย่างไก่ไม่ได้ยิงคมกูส่งมือไปเกิดใหม่ต่อให้โยนระเบิดใส่หรือจะเอาอีกห้าไฟก็ไม่มีผลในสัตว์ แล้วก็น้องอย่าร้องเจอมึง เอ ดับเบิลยู กูพร้อมสับมึงอย่ามาเปรี้ยวไอ้น้องเล็งไปที่หัวกูบอกเลยพร้อมสับที่หนึ่งไม่มีที่สองใครที่มาขวางกูบอกเลยพร้อมดับยิงกันทุกวันพวกกูซ้อมหนักถ้าพวกมึงก็อยากจะเอาพวกกูพร้อมจัด
ทำมึงให้แพ้จนต้องยอมเพราะว่าตำแหน่งแห่งแชมป์กูจองถ้ามึงบิดเบือนความจริงมึงก็ต้องโดนฆ่าทิ้งก็ออกมาเจอกันตัวต่อตัวอย่ามัวแต่หลบอยู่ในซากหินกูยังเป็นกูคนเดิมมึงกลับไปก่อนถ้ายังไม่พร้อมเจอกูจะไม่เรียกร้องอะไรในเกมนี้กูเป็นฝ่ายมึงมันตัวปัญหา มึงเข้าใจนะมึงอยากจะน็อกพี่มึงจะได้กลับไปรอบพี่
จะเอามึงให้แพ้แพ้เพราะพวกกูมาเป็นแก๊งแก๊งเงินเติมเกมอยู่ในแบงค์แบงค์แบงค์มึงจะเอากี่แสนถ้ามึงคิดที่จะล้างแค้ กูจะทำมึงให้แซ่แซ่เดินตามกูถ้าอยากใช้แสงมาใช้แสง skill มึงก็ต้องแรงกูจะเอามึงให้แพ้แพ้เพราะพวกกูมาเป็นแก๊งแก๊งเงินเติมเกมอยู่ในแบงค์แบงค์แบงค์มึงจะเอากี่แสนถ้ามึงคิดที่จะล้างแค้นกูจะทำมึงให้แซ่แซ่เดินตามกูถ้าอยากใช้แสงมาใช้แสง skill มึงก็ต้องแรง
อยู่ไม่ใช่บอกอยากจะกอดอยู่กับคนเดิมจะถอด J K Fixin' on the sky.